เรื่องราวประวัติศาสตร์ สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร พระองค์ทรงเป็นพระราชธิดาลำดับที่ 43 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า พระองค์ประสูติวันพุธที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2427 เดือน 5 แรม 6 ค่ำ ปีวอก ณ พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาบรมราชเทวี ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อพระชนม์ครบ 1 เดือน โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีสมโภชเดือน เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2427 ณ พระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาบรมราชเทวี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นรินทรเทพยกุมารี การศึกษา พระองค์ทรงได้รับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารี ซึ่งตั้งอยู่ณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย โดยมีพระยาอิสรพันธ์โสภณ เป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษร ส่วนการศึกษาภาษาอังกฤษ พระอาจารย์ที่ถวายการสอนคือ หม่อมเจ้าหญิงมัณฑารพกมลาสน์ หม่อมเจ้าหญิงพิจิตรจิราภาเทวกุล หม่อมจันเทวกุล และพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณ พระกระยาหารโปรดคือ ปลาดุกย่างและหมูหวาน ส่วนผลไม้ที่โปรดมากที่สุดคือ อ้อยควั่น เจริญพระชันษา พระองค์ทรงสนพระทัยเป็นพิเศษคือ การเย็บปักถักร้อย ทรงทำผ้ารองจาน ผ้ารองแก้ว เสื้อกันหนาว หรือไม่ก็ทรงร้อยดอกไม้ ทรงจัดดอกไม้ในแจกัน พระองค์ทรงแต่งฉลองพระองค์ซึ่งมีสีสันสวยงาม พระองค์ไม่โปรดเครื่องประดับมากนัก แต่ที่ทรงโปรดมากที่สุดคือ เครื่องประดับไข่มุก พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 เวลา 23 นาฬิกา 15 นาที ด้วยพระอาการสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพาร ตลอดจนผู้ใกล้ชิด ความสำคัญ ปีพุทธศักราช 2466 สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ พร้อมด้วยสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับเป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน และพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ ก่อสร้างอาคารเรียนคอนกรีต บ้านพักครู และอุปกรณ์ทางการศึกษา ณ ที่ดินหมู่ที่ 5 ตำบลปากเพรียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี และย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่แห่งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2466 และได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าว่า สหายหญิง อาคารเรียนได้สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2466 และทำการเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันอาคารโรงเรียนสตรีสระบุรีสหายหญิง ได้เป็นที่ตั้งของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสระบุรี ประเพณีพิธี ในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี มีการจัดงานทำบุญเลี้ยงพระ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร พร้อมให้มีการเปิดอาคารเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเรียนรู้ คุณค่า พุทธศักราช 2463 สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษามาตุจฉาเจ้า กับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร เสด็จประพาสจังหวัดสระบุรี ได้ทรงทราบใต้ฝ่าละอองพระบาทว่า เด็กหญิงที่จังหวัดสระบุรียังมีความลำบากในการศึกษาเล่าเรียนอยู่ ด้วยยังไม่มีสถานศึกษาเป็นหลักฐานที่มั่นคง พระองค์จึงโปรดเกล้าพระราชทานเงินส่วนพระองค์ เป็นค่าก่อสร้างโรงเรียนสตรีสระบุรีสหายหญิง พร้อมด้วยเครื่องใช้ ทั้งนี้นับเป็นพระเดชพระคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้